ครับสบายดีเด้อสวัสดีเนนะาะเอฟซีสุขสุขคนเนาะสบายดีพี่น้องปองปายสุขสุขคนเด้อเนาะพบก,กันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะกับส่องอากออาศเส้นเฮามเมเนีสื้อผ้าพี่พาน้องเนาะมาเฮ็ดอาหารลดต้นทุนถึงหาสิบเปอร์เซ็นตะ์น้อพี่น้องเนาะแต่ว่าอาหารที่เฮานำมาเดี่ยงเกือเป็ดกกเกลนะือไก่เฮาเนาะที่นี่วิธีใดเฮาเสียให้มันลด,ดตน้นทุนลงได้เพื่อหาพลนกำไรเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือปัจจุบันนี่เบาเรื่องอาหารสัตวนะ์กับแมงนขื่นราคาเนาะก่าเป็นประเภทหำมปัจจุบันคือทั้งอยู่ทั้งสองปปลาห่อกบโดหนึ่งกิโลหนึ่งหกพันกียบเลยนะพี่น้องเนาะห่อกันสำหรับพวกอาหารกบโลหนึ่งสิบสองพันกีบอย่านสันดาขั้นเฮาบรอดต้นทันก็อยู่บรอดนะพี่น้องเนาะที่ว่ามันนี่เฮาสิมาแจกสูตรสูตรอาหารรดต้นทึ้นถึงหาสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเนาะจากที่เฮาเคยจ่ายไปตัวอย่างมา ใจห้าเดี่ยงเป็ดเดี่ยงไก่ไปตัวอย่างว่ามือหนึ่งสองกิโลเนะเาะห้ามเกลือก็ถือมือหนึ่งสิบสองขวดกีบแต่ว่ามือนี้เ้าสิมาลดต้นทุนถึงหาสิบเปอร์เซ็นต์จากมือหนึ่งสองกิโลลดต้องเหลือแต่เพียงหนึ่งกิโลเท่านันะ้น้ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำการบาเ์ามีอ่าวัททูริมัททูริปีนังแน่เนาะที่จะมาช่วยลดถตถ้นทุนในการเดี่ยงเป็ดเดี่ยงไก่ห้าเนาะเพื่อผลกำไรเนาะพี่น้องเอาไปเบิ่งน้ำการด้วยพี่น้องเนาะ จากปกติเนาะพี่น้องเนาะที่เขาเคยใส่ใส่ห่อเนาะใส่ลำใส่ห่อนี่มือละหนึ่งมือละสองถวยเนาะมือละสองถวยสองถวยชิมนี้เนาะเพราะว่าเป็ดไก่ห้าบุได้เนาะก็ก็คือเขาใส่ห่อมมือหนึ่งสองถวยเนาะเกือบแค่หนึ่งแต่ว่ามือนี้เขาสิใส่เพียงแต่ถวยเดียวเท่านั้นกะเฮ็ดให้เป็ดไก่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ใน่ส่วนผสมข้างๆกับแม่เป็นแหนแดงเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> แหนแดงทีห่อแหนแดงทีห่อปลูกใบเนาะต่ในีห่อใส่ใส่ประมาณอ่ากระทั้งหน่อยหนึ่งเนาะกับสิบประมาณนสองถัวยสองถวังถวยตัวห่อห่อหนึ่งถั่วเนาะเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเทลต้องหมอด้วยนนเนาะแต่ในาใส่หมอเนาะพอะรู้เนาะโอ้พอดีกับเต็มหมอพี่น้อง เต้นหม้อเนาะแล้วก็ใส่ห่อผสมลงไปด้วยหนึ่งถ้วยเนาะปกติเขาใส่ขั้นเขาบ่มี่เน่ยแดงเขาจะใส่ห่อเกลือกบเป็ดเกลืไก่เขาซองถ้วยต่อหนึ่งขาบเนาะตัวนี้เป็นห่ออ่อนเนาะกิโลหนึ่งกับหกขันเกลือไปพี่น้องรน้าข้าห่อมกับเป็นเศษเนาะแต่หลังจากนั้นเขาจะเติมน้ำลงไปเติมน้ำลงไปเน่อยหน่อยเนาะ สำหรับน้ำเนี่ยใส่พอประมาณเนาะว่าให้ใส่ไล่ถ้าใส่ไล,ล่เดี๋ยวอ่าเิฝนจะแล้วโฝดจะจางเนาะเป็ดไก่ห้าก็สิร์ฟกินเนาะผสมลงไปเลยเนาะพี่น้องเนะาะเา,าวให้เข้ากันเนาะผสมเพิ่นให้เข้ากันบัดนตัวในเมนสูตรประหยะดัดลดต้นลดต้นทุนถึง50%เนาะ50%จากที่เฮาเคยกับเป็ดกับไก่เฮาหมื่นอะ สองกิโลเนาะห้ามเกินเมือนไ้สองกิโลก็เดือแต่มือนได้นึงกิโลเนะาะสร้างคนเขากันเลยเนาะบนบนรอโดะถาปัญญาไปเนาะสาวเขากันเลยเนาะพี่น้องเนาะใส่มือเดียวเนาะตัวนี้เท่า่คสูตรแจกสูตรพิเศษเนาะพี่น้องเนาะไรโบธานมี่แนแดงกะเอาเนี้ยแดงไปเพาะพันเพื่อปัญญาโดดต้นทุน ตัวนี้แมนชวยประหยัดได้จ่ายของเฮาเนาะในครัวเฮือนเฮาแต่ว่าลดไหลถึงหาสิบเปอร์เซ็นต์ในเรื่องน้ำการว่าทั้งเป็ดทั้งไก่พันธุ์กินดีหรือเนาะเพราะว่าคือวางคนแบบว่าเป็ดไก่มือห้าหม้อปลาซาวใส่กับเนื้แดงเนี่ยพันธุ์กินบดีเนาะแต่ว่าโมเมนต์จะสั้นนะพี่น้องเนาะเป็ดไก่พันธุ์จะยังกินดีคือเก่าเลยกะสำหรับเนื้อแดงเนี่ยพันธุ์กระมีโปรตีนถึงฮาร์ มีประมาณ30 30เปอร์เซ็นต์นาะมีโปรตีนเชวาเฮดไหกไก่ห้าวไหป็ดตหไก่ห้าก็มีความรวมสมบูรณ์เด็วกับพี่เนาะพี่น้องเนาะเชวาโปรตีนผืนกลายนี่นะนี่เด็กพี่น้องตัวนี้ห้าวเมนห้าผสมผืนเข่ากันแหลวเนาะจะมีทั้งเป็ดทั้งไก่เนาะจังไปเบิ้งน้ำกันมาเป็ดไก่ห้าสิกินนึกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ยังเดี๋ยนะตัวนี้มันเขาผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาสิไปเกลือวะนี่ไปติดตามกันเนาะพี่น้องเอาเกลือว่าเพื่อจะกินนี่บ่เนาะเกลือน้ำกันมาในพี่น้องมัเกลือได้แบบนี้เนาะ เอามาเป็ดไปอ่ะส really sure ิน uh, ป uh, cool. like ีด <lish Meat S 2> <f arts> ี่น uh, ล oh ้วนะด้แมนสูงต้นขึ้นรถอ่าอ่าสิบเปอร์เซ็นต์ให้รายจ่ายเขาสมมติยมำเข้ามาอีกเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะตอแนนกินดีขักนะพี่น้องเนาะ เดพี่น้องเป็นดีคักเนาะนี่ทะเลกบอย่งพี่น้องเอ้ยเต๋อแบบนี้เป็ดไก่เขากัอุดมสมบูรณ์พี่เนาะจะนี้คอกสืบการในคอกอีกเขาบอกไอเตอาไรห่างพันใดตอดกันเนาะพี่น้อง

ดเลยเ็นเ็าะนดกินีอยู่เ็ไปนี่แะนีมยานเกาะเนาะกินดีนะพี่น้องเนาะตัวนี้แมนสูตรอาหารลดปนึ้าสิบเปอรเนาเปนตะพี่น้องเนาะแมนได้ผลดอยเ้อตัวนี้เนาะ เดีว่าซอยเฮาประหยดดัดลดต้นทุนเนาะตัวนี้เฮามีเป็ดมีไก่เพื่อเกลือเพิ่นกะลดต้นจากที่เฮาเคยเก 1, ลือนมะื้อนึง2องโลเนาะหำห้หเฮาก่เหลือแต่มื้อละ1่กิโลถันนั้นเนาะตัวนี้ฝาก FC ฟซีสูตสุตรเนาะร่องไปนําใส่ร่องเบิ่งเด้อผู้ใดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจคือคือม,มื้อนี้กะจึงคลองก็แม่นแพงขึ้นเนาะคันเนฮะาบ่าม,มีการประหยัดเด้อว่าลดตน้นทุนในการเลี้ยงสัตว์กะ ก็สิบ่มีผลกําไรเนาะพี่น้องเนาะแต่นี่แม่นเฮาเลี้ยงปลาไว้กินเองเนาะข้าวเดียวหม